ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมคือราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ คำทำนายในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 2567 นะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะเปิดถึงสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ถ้าเหตุการณ์ที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูในคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ ไม่แน่ในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคำทำนายของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวกวางจะไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่เบลล่าค่ะ เป็นไพ่ The Fool ค่ะ 2 เหรียญนะคะ แล้วก็ Chariot ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะเป็น ชาวต่างชาติก็ได้ ชาวต่างถิ่นต่างแดนอะไรแบบนี้นะคะ คืออยู่กันคนละซีกโลกอะไรเงี้ย อยู่กันไกลอะไรแบบนี้นะคะ มาดูไพ่3ใบนี้นะคะ กวางมองเห็นถึงพลังงานเก่าๆค่ะ นะ ไพ่2เหรียญนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆวนเวียนกลับมาในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมา หรือความสัมพันธ์ที่คุณแบบ กำลังเลิกลากันไปแล้ว แต่มันคือเลิกไม่ขาดอ่ะ มันมีเรื่องอะไรแบบคาราคาซังอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองติดอยู่ หรือว่ามีภาระต่างๆนะคะ เกี่ยวข้องกันอยู่ทำให้เลิกกันไม่ขาดแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่กวางเห็นนะคะ มีไพ่เดอะฟูลขึ้นมาค่ะ ถึงแม้จะมีเรื่องราวเก่าๆกลับมา ถึงแม้จะมีปัญหาวนเวียนกลับมา คุณอาจจะรู้สึกว่า ปล่อยฟรีอ่ะ ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ถึงเขาจะกลับมานำปัญหามาให้คุณก็รู้สึกเฉยๆ มันไม่ได้แบบกระทบกระเทือนจิตใจอีกแล้วนะคะ อยากที่จะเดินต่อไปข้างหน้าหรืออะไรแบบนี้นะคะ ส่วนในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ กวางมองว่าในช่วงนี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่เนอะ มันยังคงแบบไปไปมามายังคงคุยกันอยู่แบบอิสระ ต่างคนต่างอิสระก็ได้ หรือว่าตัวเขายังรู้สึกว่ายังอยากอิสระอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรอีกนะ อ่ะมีไพ่2ถ้วยนะคะแล้วก็ตามด้วย8เหรียญค่ะแล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะธาตุดินก็คือราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะ ชาวธาตุดินเนี่ยของกวางทำไว้แล้วนะคะคลิปแรกสามารถไป ดูกันได้เนาะดูจากไพ่3ใบนี้ค่ะ ตัวคุณนั้นน่ะที่ยังคงอิสระอยู่ยังคงแบบไม่ได้สนใจในเรื่องราวเก่าๆไม่ได้สนใจในปัญหาต่างๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมุ่งมั่นอยู่กับการหาเงินก็ได้ โฟกัสอยู่ที่ความมั่นคงนะคะปากท้องเป็นหลัก เรื่องรักเรื่องความสัมพันธ์เป็นรองถึงแม้มันอาจจะทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยก็จริงแต่ เงินเท่านั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า มันเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีแบบศักยภาพอะไรในตอนนี้นะคะเนาะ คุณก็ยังคงทำงานไปเรื่อยๆนะคะ หรือไม่ในความคิดของคุณในตอนนี้ค่ะความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามามันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ เป๊ะ ถูกอกถูกใจแล้วก็เป็นคนที่สามารถ ไปด้วยกันอย่างมั่นคงอะค่ะคือทำมาหากินไปด้วยกันอะไม่ใช่มาแบบรักๆเลิกๆแบบที่ คนเก่าๆกลับมาอะไรแบบนี้นะคะมุมมองความรักคุณเปลี่ยนไปละ นะ มีโอกาสนะคะบอกเลยค่ะว่ามีโอกาสใครที่ยังโสดอยู่นะ มีโอกาสที่จะได้คนที่ถูกอกถูกใจ คนที่แบบใช่เลยเรารู้สึกว่าคนเนี้ยมันเป็นความรักที่มันเป็นไปได้อะ ไม่ใช่ความรักที่แบบลมๆแล้งๆอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถมีอนาคตด้วยกันได้มีอนาคตที่มั่นคงด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันได้มีเงินทองแล้วรู้สึกมันมั่นคงอ่ะไม่ใช่แบบ puppy love แบบ เวลาไปทานข้าวไม่รู้ว่าใครจะออกอะไรแบบเนี้ย มันก็เนี่ยมันก็มีความมั่นคงนะแบบหนึ่งนะคะในช่วงนี้ มาดูต่อนะว่ามีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะคะ Queen of Cup ค่ะ เป็นคนใจดีเนอะคุณอะ <laughs> แล้วก็ The Devil นะคะแล้วก็ตามด้วย Nine of Swords ค่ะนั่นคือ9ดาบนั่นเอง คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำมีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะเช็ควันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะ ดูแล้วค่ะคุณเป็นคนใจดีมากๆเลยอ่ะคุณเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์อร่วยกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาถึงแม้ คนเก่าๆที่เคยสร้างปัญหากลับมาหรือว่าแม้แต่คนที่คุณคบเนี่ยคุณก็พยายามที่อยากจะช่วยเขาเนอะพยายามคุยดีคุยตอบกับเขาอะนะคะไม่ได้แบบถึงขนาดตัดรอนทั้งที่เคยอาจจะมีปัญหาด้วยกันมาในอดีต พอไพ่เดวิลขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะเคยโดนหลอกมาก่อน เดินคุณคนเนี้ยสแกมมาก่อนก็เป็นไม่ได้นะคะ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ณตอนนี้ก็ได้นะเป็นความสัมพันธ์ณตอนนี้ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย หลอกกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่ให้สถานะสักทีทำไมมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเลื่อนลอย มันไม่เหมือนในจินตนาการสักทีอะไรประมาณนี้นะคะมันทำให้คุณเครียดอยู่ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่หลบๆซ่อนๆก็ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ทำงาน นะ แล้วก็ ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยมันบอกใครไม่ได้ไงที่ทำงานเนาะมันอาจจะแบบไม่ appropriate อะไรประมาณนี้นะคะดูไม่เหมาะสม ก็เป็นไปได้นะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักเรา 2-3 คนก็ได้ นะไพ่ Devil เนี่ยมันเป็น toxic relationship อยู่แล้วแหละ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือคุณอาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะหรือว่าตัวคุณนั้นน่ะมี choice เข้ามาให้เลือกเยอะเหลือเกินค่ะเลือกใครไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะทำให้คุณเครียดมากๆเลย <laughs> แบบนี้ก็ได้นะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะในช่วงนี้ นะไพ่ Queen of Cups เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ นะ อาจจะเมื่อก่อนเนี่ย คุณอาจจะทำเพื่อใครสักคนหนึ่งมากๆแหละ นะคะวางคิดว่าทำเพื่อใครสักคนหนึ่งมากๆแต่ในไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสัญญาณ ของคนทำเพื่อตัวเองละ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากมีชีวิตที่มั่นคง อยากมีคนใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าเราอุ่นใจและพึ่งพาได้ ไม่ใช่แบบโอ๊ยคาราคาซังกันไปมา เอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะไพ่2เหรียญเนี่ยมันก็ในเรื่องของเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าทิศทางความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะว่าจะเป็นยังไงจะช่วยกันแก้ปัญหาได้ไหมจะดีขึ้นไหมนะคะลองขอไพ่มาสัก3ใบแล้วกันเนาะไพ่ใบแรก3ดาบค่ะ ตามด้วย The Moon ค่ะ แล้วก็ Magician ค่ะ กวางมองว่าขอแยกเป็นอย่างนี้ก่อนละกันสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ที่ toxic เนอะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่นะตอนนี้ค่ะกวางมองว่ามันก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่ แล้วก็ให้ระวังด้วยว่าเขาจะนำพา เรื่องบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจมากกว่าเดิมและทำให้คุณรู้สึกฝังใจ นะคะดังนั้นอาจจะต้องระวังเนอะ คนคนนี้ถึงแม้คุณจะพยายามที่จะเป็นอิสระมากมายพยายามที่จะออกจากตรงนี้นะคะ อย่างที่ไพ่สถานการณ์บอกอะมีไพ่เดอะฟูลบอกว่าคุณอยากที่จะเป็นอิสระจากความพันธะเก่าๆอะ คุณจะพยายามออกยังไงก็แล้วแต่คนคนนี้จะพยายามเข้าหาคุณ เพราะคุณยังคงมีประโยชน์กับเขาอยู่ นะคะอาจจะเป็นประโยชน์เรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้นะหรืออาจจะเป็นประโยชน์ทางด้านจิตใจคือมีคุณเอาไว้แล้วอุ่นใจอ่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์แบบ18บวกกันแล้วด้วยก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรกันอะไรแบบนี้เนาะ มาดูส่วนของคนมีคู่นะคะคนมีคู่ กวางคิดว่าในช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นอ่ะคุณพยายามจะหลีกหนีมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันยังคงตามหลอกหลอนอยู่ มันยังคงมีเรื่องบาดหมางอยู่ไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้ ให้ระวังนะให้ระวัง อันนี้ทุกสถานะนะให้ระวังว่า ระวังตัวคุณว่าจะมีภาวะซึมเศร้านะ เพราะมีทั้งไพ่3ดาบ มีไพ่ The Moon The Moon เนี่ยคือตัวซึมเศร้าเลย ที่มาบอกเนาะ แล้ว3ดาบเนี่ยคือเราแบบสะเทือนใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆอ่ะ นะคะดังนั้นอ่ะจะต้องระวัง หรืออาจจะเป็นแบบเครียดอ่ะเครียดจากบุคคลคนหนึ่งที่นำปัญหามาให้ แล้วปัญหาเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ จึกอ่ะ เจ็บ นะคะแบบแก้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะดังนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงดังนั้นทิศทางความรัก ของ ชาวธาตุลมตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อย stable สักเท่าไหร่ การที่ ให้หลุดจากความแบบ ไม่แน่ไม่นอนเนี่ยก็คือตัวคุณนะต้อง ออกมาเอง หาอิสระของเองคือกล้าที่จะออกไพ่ The Fool เมื่อกี้กวางไม่ได้กวางโละไพ่ไปละ ไพ่ The Fool นั่นหมายถึงเราต้องกล้าที่จะออกมากล้าที่จะสู้กับสิ่งต่างๆนะคะ กล้าที่จะเผชิญหน้าแหละ นะเมื่อคุณกล้าที่จะเผชิญหน้าแล้วอ่ะปัญหาเนี้ยมันจะ บรรเทาลง นะภาวะซึมเศร้ามันจะหายลงหายไป คือไม่มันไม่แบบจดจ่อกับปัญหามากเกินไปอ่ะถ้าคุณจดจ่อกับปัญหามากเกินไปว่าเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ผลเสียมันตามมาแน่นอนค่ะในเรื่องของจิตใจนะต้องระวังนิดนึงนะ มาดูกันค่ะว่า กวางขอนิดนึงค่ะว่าถ้าคุณจบกับความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วจะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมเราจะได้เจอความสัมพันธ์แบบไหนเนาะ มีไพ่ Knight of Wands ค่ะ แล้วก็สองเหรียญมันยังขึ้นมาอีกเนาะ แล้วก็ตามด้วยสี่ไม้ค่ะ ถามว่า คุณจะจบถ้าจบแล้วจะเจอใครใหม่ไหม ต้องบอกอย่างนี้ค่ะมันมีไพ่สองเหรียญเนาะ คุณต้องพยายามจบให้ได้ก่อน พอคุณคิดจะจบทีไรอ่ะมันจะวนเวียนกลับมาตลอดเลยอ่ะ โอ้ยรู้สึกแบบ เครียดแทนนะเข้าใจแล้วว่ามันมีไพ่เก้าดาบขึ้นมาคือเครียดอ่ะ คือคุณพยายามที่จะจบแล้วจะพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่เข้าใจแหละกวางไม่จัดแล้วไม่ตัดสินทุกๆคนนะคะเพราะว่าทุกคนอาจจะพยายามแล้วอาจจะทำแล้วแต่ว่ามันทำยากอะเนาะ พอเข้าใจแล้วเพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นมาว่าคุณ เคยทำแล้วแล้วก็ทำยากจริงๆเอาเป็นว่าถ้าทำได้แล้วกันถ้าทำได้ถ้าตัดเยื่อใยตรงนี้ได้นะคะแล้วไม่วกกลับไปอีกไม่ให้อภัยเขาอีกนะในสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราอะไรเงี้ย แล้วถ้าคุณให้โอกาสตัวเอง มีโอกาสมากๆค่ะที่จะเจอคนนึงที่แบบ เขาจะทำเพื่อคุณ นะเขาจะทำให้ฝันของคุณเป็นจริง ฝันที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคง คำว่าครอบครัว คำว่าlong term relationship อะมันจะมา ถ้าคุณให้โอกาสตัวเองตรงนั้นนะ เนี่ยเขาอาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้นะธาตุไฟก็คือราศีเมษสิงห์ธนูนะคะแต่ราศีกวางยังไม่อยากให้ไปโฟกัสมากเกินไปเนาะเอาเป็นว่าถ้าคุณตัดได้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้ว ระยะยาวแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดู in love อ่ะ นะคะอ่ะ กวางขอนิดนึงค่ะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เด็กถือเหรียญค่ะเรื่องของผลประโยชน์ ตามด้วย Queen of Swords ค่ะ แล้วก็ตามด้วย1เหรียญค่ะ ถามว่าเขาคิดยังไงก็ในเรื่องของเงินเงินทองทองแหละเรื่องของผลประโยชน์ผลประโยชน์เนี่ยกวางไม่ได้หมายถึงเรื่องของเงินอย่างเดียวนะมันก็มีเรื่องอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะคะอาจจะต้องไปตีความเอาเนอะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขาก็ อีกมุมนึงอ่ะกวางก็คิดว่าเขาก็อยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะแต่ว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าเข้าถึงคุณไม่ได้ก็ได้ นะคะกวางก็ต้องอ่านไพ่เป็นสองมุมเนอะก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดมุมมองของเขาด้วยนะถ้าจะอ่านแบบด้านลบอย่างเดียวมันก็จะดูไม่แฟร์นะคะ อีกมุมมองนึงอ่ะตัวที่เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะไปได้เขาก็อยากที่จะปักหลักปักฐานกับคุณนะอยากที่จะมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ให้ benefit กับเขาเพียงพอ ให้ประโยชน์กับเขาเพียงพอนั่นแหละ ไม่ว่าแง่ใดแง่หนึ่งก็ตามอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึก อาจจะเป็นเรื่องของเงินทอง เรื่องของงานอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะกวางขอเปิดไพ่ ข้อความหน่อยเนาะ ขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะขอสัก3ใบ เขาบอกว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป อยากให้ศึกษากันไปก่อน เขาว่างี้เนาะ ที่ไม่ชัดเจนอาจจะอยากศึกษาไปก่อนก็ได้นะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยให้อีโก้มันนำทางได้นานแค่ไหน เพราะเราเริ่มแพ้ใจตัวเอง จริงหรือเปล่า ขออีกหนึ่งใบค่ะ เราอยากทักทายหาเธอ แต่เราก็กังวลว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ตรงตามที่ต้องการ เหมือนกับเขาอยากให้เราเข้าหาเขาก่อนเนาะ แต่ว่ากวางคิดว่าพลังงานที่ สถานการณ์ที่กวางเปิดมาในช่วงแรกอะค่ะ มัน บ่งบอกเลยว่าเขาคนนี้ ยังไงก็จะติดต่อกลับมา นะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง งั้นคุณก็ เอาแบบไปเลือกไปตัดสินเอาว่าจะไปต่อดีหรือไม่ไปต่อดีนะคะ กวางไม่สามารถแบบว่าไม่สามารถไปแบบช่วยให้คุณเลือกได้ แต่ว่าเป็นไกด์ไลน์ให้คุณได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวของกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้นะคะ หรือว่าจะแอดพิมพ์ไปเลยก็ได้นะ ใส่ตัวแอดแล้วก็ kwangtarot ค่ะ ด้านล่างนี้นะ วันนี้กวางก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย